ริวอาทิตย์ เคลื่อนไหวแล้ว หลังถูกแฉสร้างคอนเทนต์ เรียกได้ว่าจากกรณีของนักแสดงยุค เก้าสิบ อย่างริวอาทิตย์ อดีตพระเอกดาวรุ่งในวัย สี่สิบสี่ ปี หลังจากที่เจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์แบบหมดเปลือกถึงชีวิตความเป็นอยู่ณปัจจุบัน จนกลายเป็นประเด็นช็อกสะเทือนวงการบันเทิง ต่อมาทางสำนักข่าวได้มีการรายงานสดๆร้อนๆว่ามีคนออกมาแฉเรื่องราวที่ริวพูดคือการสร้างคอนเทนต์ โดยใน เฟซบุ๊ก ของริวได้แชร์โพสต์ของหญิงสาวคนหนึ่งที่ออกมาระบุว่า เดี๋ยวจะไม่ห้ามแล้ว ใครอยากจะแชร์อะไรก็จะปล่อย แล้วจะช่วยเขาด้วย ถ้าเห็นคนอื่นดีกว่า เวลาโดนสิบล้อเหยียบกลางถนน ก็หมาตัวหนึ่ง จำเอาไว้ อยากหักก็หักไปเลย ไม่รอดหรอก โจทย์เยอะเกิน หลงละเลงไปตอนบวช ล่าสุดอยู่วัดไม่ได้ จนต้องเข้ากรุงเทพมาถอดผ้าเหลือง หลังจากนั้นเอาซองกฐินไปแจก แล้วก็เอาซองมาใช้เอง เมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วก็ไปขโมยทองขโมยพระ ผู้หญิงที่อยู่หัวหินเอามาขาย จนเขาต้องมาตามอินบ็อกซ์ให้เอาไปคืน เขาก็อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบเพื่อซื้อมา นี่เหรอคนดีที่น่าสงสาร เตือนไม่ฟังแล้วมาด่า พูดด้วยดีๆ เอาเลยเอาให้สุด เรื่องพูดนี้เยอะอยู่นะ ทำคอนเทนต์ให้คนสงสารได้ ระวังคนก็จะเกลียด โกหกทั้งเพ และทางด้านหนุ่มริวออกมาไปตอบคอมเมนต์ค่ะ ตอบกลับบอกว่า มึงคือเพื่อนที่ที่สุด และก็ไม่มีใครคบมึง สำหรับเรื่องราวดังกล่าวก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากทางสยามนิวส์ด้วยค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ